อันเหมาะสมนะคะ แล้วก็จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และจะเกิดอยู่ในตระกูลที่ดีนะคะ มีตระกูลที่ดี มันก็เหมือนกับเราได้ไปตรงไหนแล้วก็ได้นั่งในสถานที่ที่ดี คนที่เขามาเขาก็โอ้ตรงนี้สวยจังเลยเวลานั่งลงไปแล้วปุ๊บอานิสงส์เกิดขึ้นก็คือนุ่ม คนที่นั่งเข้าไปแล้วคือหัวเข่าเขาไม่เจ็บอะไรเขาไม่เจ็บ เวลาพระครูกำลังเทศน์กำลังให้ธรรมะอะไรก็แล้วแต่เขาก็สามารถที่จะรับธรรมะได้นานขึ้นอานิสงส์ก็เกิดขึ้นอีกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพรมชิ้นที่3นะคะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายที่เอาออกมาทำแบบนี้เพราะว่าจะให้ม้วนเป็นแบบยาวๆ แต่ก็ขอบคุณนะร้านพระเนี่ย ต้องไปซื้อพระเขาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าผัวเมียเนี่ยเขาใจดีแท้ <laughs> อีฉันเป็นคนแพ้คนใจดีค่ะ ถ้าคนไหนที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปเอานะคะ เอาคนดีนะคะ เนี่ยแค้นกับคนที่ไม่ดีมาก่อนนะคะ เลยแบบแค้นนิดหนึ่งนะคะนี่ก็เลยหาคนดีๆแล้วทีเนี้ยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผืนแบบนี้นะคะ ที่เป็นผ้านะคะ จะเป็นผ้าแล้วก็อ่อนมากเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่จะไม่เหมือนกับพรมปกติทั่วไปธรรมดา แล้วทีนี้พอเวลา น้ำมันหกเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเปื้อนไม่ต้องกลัวอะไรซักได้อะไรได้แบบสบายๆก็เลยว่าเอ๊ะ